Yo what's up เขาก็ มาอัปเดตของ Halloween 2025 เนาะก็ถ้าคุณเดินไปทางนี้เนาะก็เขาจะเปลี่ยน map ใหม่หมดเนาะนี่ถ้าเดินไปทางนี้ก็จริงๆมันไม่มีอะไรมากแหละผมแค่จะมาโชว์เฉยๆว่า มันมีบ่อน้ำที่ถ้าคุณตกไปแล้วก็คือตาย นี่ตรงนี้หนึ่งอันสองอันเลยแหละนี่ เห็นไหม นี่เลย แล้วก็ถ้าคุณเดินเดินไปอีกก็คือ มันจะเป็นแค่เหมือนปราสาทสูงๆที่เหมือนอยู่ในเลเวล10แต่ว่าเป็นสีดำเฉยๆแค่นั้นแต่ว่ามันใหญ่กว่าแค่นี้เอง ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่สำหรับตรงแถวนี้เนาะ ตรงที่สำคัญก็คือบอสแจ็คนั่นแหละมันมี skill เพิ่มขึ้นก็ เดี๋ยวเราไปหาทางไปสู้มันเลยก็เดี๋ยวผมก็เดินกลับมา ก็ตรง spawn เนาะมันจะมีเหมือนภูเขาสูงๆก็ให้แนะนำเดินขึ้นไปเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสลิงใช่เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากก็สลิงนี้ให้คุณกระโดดก่อนเนาะนี่ต้อง กระโดดแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้มันจะได้ขึ้นไปเร็วขึ้นถ้าคุณไม่กระโดดคือมันโคตรช้าเลย นี่เนาะระหว่างข้ามคุณก็จะเห็นของอีเวนต์มากมาย คือแบบเหมือนเขาจัด map ไว้รกมากอะแต่แบบมันก็ดูสวยอยู่ดี นี่เนาะทางไปสู้บอสก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละ นี่ ลงมา แล้วก็นี่จะเป็นที่สู้บอสเนาะก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นี่คือประตูมิติคุณสามารถไปกับเพื่อนได้เนาะถ้าคุณเข้าประตูมิติพร้อมกันโอเคไปดู skill บอสทั้งหมดกันเลย เย่ต่อไปก็คือท่าของแจ็คเนาะท่าแรกมันจะเป็นการฟันรัวๆเนาะใช่ฟันรัวๆซึ่งแนะนำให้คุณหลบก่อนที่จะตีมัน เพราะว่ามันจะเป็นท่าแรกที่มันจะเปิดใส่เราเลยท่าฟันรัวๆเนาะ ต่อไปก็คือมันจะมีโอกาสเสกลูกน้องเนาะใน phase แรก ซึ่งลูกน้องนี่มันจะให้ HP เรา5ถ้าเราฆ่ามันได้แต่แจ็คสามารถฆ่าลูกน้องตัวเองได้ ก็ต่อไปก็คือเป็นท่ากระโดดลงเนาะกระโดดฟันซึ่งท่านี้มันจะต่อจากไอ้ท่าฟันรัวๆหลังจากที่คุณ ก็คือท่ากระโดดนี่ให้มันกระโดดแล้วคุณต้องดูว่ามันหมุนหนึ่งรอบไหมถ้ามันหมุนหนึ่งรอบแล้วให้คุณกระโดดขึ้นเลย แล้วก็ระวังด้วยเพราะว่ากระโดดในบอสแจ็คมันมี cooldown เนาะ ก็ต่อไปมันจะเป็นการฟันลงซึ่งมันทำ damage แรงอยู่แต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วมันก็จะวนเหมือนเดิมก็คือมันจะทำท่าฟันรัวๆเนาะ แล้วค่อยนั่นแหละ ทำท่ากระโดด แล้วก็จะมีโอกาสเสกลูกน้องด้วยซึ่งท่ากระโดดผมแนะนำให้ตีมันไปเลยเนาะแล้วก็เห็นมันหมุนก็ค่อยกระโดดหลบแล้วค่อยตีมันต่อแต่ก็คือต้องระวังท่าฟันของมันลงมาด้วยเพราะว่าหลังจากท่ากระโดดมันก็จะใช้ท่าฟันลง ก็บอสตัวนี้ก็สู้ไม่ค่อยยากเนาะถ้าคุณแบบตีแล้วก็ dash หนีให้ทันตามจังหวะให้ได้ ก็คุณก็มีโอกาสที่มันจะตีไม่โดนเนาะผมใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะ ต่อไปคือ phase 2เนาะ phase 2มันจะมีท่าเดิมก็คือท่า combo ของมัน combo เนี่ยคือมันจะเดินแบบเร็วโคตรๆไปเรื่อยๆเฮ้ถ้าคุณไม่สามารถ parry ได้ให้บล็อกค้างไว้เลย ก็หลังจากที่โล่คุณแตกแล้วเนาะก็ให้คุณเตรียมตัวไว้ก็คือบล็อกค้างไว้อีกทีพอหลังจากโล่คุณแตกแล้วคุณก็ให้ dash พยายามกด dash รัวๆหลังจากโล่แตกจะทำให้คุณรับ damage แค่4เท่านั้นเพราะว่าเราจะได้ hyper armor แล้วถ้ากระโดดให้คุณฟังเสียงมันจะมีเสียงแบบนี้ โอเค พอคุณได้ยินเสียงถึงตรงนั้นให้คุณกระโดดเลย ก็แนะนำว่าอย่าเชื่อใจท่ามากมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วก็คือมันจะวนแบบนี้ไปเรื่อยแต่ว่ามันจะมีท่าใหม่ ท่าใหม่ของมันก็คือท่าประตูมิติ ก็ท่านี้เนาะมันจะมาหลังจากที่มันจะฟันลง มันจะฟันลง คือท่านี้มันจะมีโอกาสของความเป็นไปได้ก็คือมันจะเสกลูกน้องก่อนแล้วค่อยทำท่าประตูมิติ หรือมันจะทำท่าประตูมิติเลย ซึ่งท่านี้จะช้าถึงเราเดินเข้าตัวมันจะมีโอกาสไม่ทำเราต้องเดินอยู่ใกล้มันสัก 2-3 วิ ก็ท่านี้เนาะให้คุณถ้าคุณไม่สามารถ parry ได้ให้บล็อกค้างไว้ ถ้าคุณบล็อกค้างไว้แล้วมันจะ warp มาหาหลังเรา หรือถ้าคุณ parry ได้มันจะเด้งตัวเราไปก็ให้แนะนำ dash ด้วยเนาะ และเราจะติด slow ไม่ว่าเราจะบล็อกหรือว่า parry ก็ตาม ก็แนะนำให้คุณพยายาม dash หนีมันเนาะ เพราะว่ามันจะ spawn ข้างหลังคุณเลย ก็ท่านี้เนาะมันก็คือหลังจากที่มันทำท่า portal เสร็จมันก็จะทำท่าฟันรัวๆแล้วค่อยกระโดด แล้วค่อยวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆของ phase 2แต่คือ phase 2มันจะมีโอกาสทำท่า combo ตอนไหนก็ได้ ก็แนะนำให้ระวังด้วย ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับบอสแจ็คส่วน obby ก็คือให้คุณเตรียมมีดมาด้วยใช่ผมลืมให้คุณเตรียม มีด KV มาด้วยก็คือมีดนี้ได้ใช้แน่คือหลังจากหินคุณโดดหินไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะมีหินอันสุดท้ายก่อนที่จะไปเสา ให้คุณ เดินถอยหลังมาก่อนแล้วค่อยเดินไปเนาะแล้วค่อย dash ไปตรงหินนั้น ก็คือใช้ skill ของเหาะใช้ skill ของมีดอะเพราะว่ามีดมันทำให้เรา dash ได้ไกลขึ้นเนาะก็นั่นแหละมันจะทำให้ถึงหินได้ โดยที่แบบ dash ปกติทำไม่ค่อยได้ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการกระโดดมี cooldown เนาะคุณไม่สามารถโดดรัวๆได้ไอ้ตรงเสานั่นแหละที่ทำให้คนตกมา โอเค ส่วนของก็มันจะมีของใหม่มา2อย่างก็คือชุดเกราะของแจ็คเนาะซึ่งป้องกัน 10%ใช่ มันจะเป็น hood ของแจ็ค ที่ใส่เป็นหมวกประมาณนั้น ซึ่งก็ใช้ได้แหละ เพราะว่ามันเป็น แบบราคามันน่าจะอันเดียวกับฟิโลล่าตอนที่แบบมันยังหาไม่ได้เนาะแต่ก็คือนั่นแหละมัน ก็ค่อนข้าง drop ยากอะใช่เปอร์เซ็นต์การ drop มันค่อนข้าง drop ยาก มันจะเป็นกล่องของฮาโลวีนมาเลยเนาะแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นประตูมิติเหมือนเดิม ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับบอสแจ็คต่อไปเราก็จะไป รีวิว หอกกันเลย ก็หอกนี้มันก็จะ drop ยากอยู่เหมือนกันแหละ ต่อไปก็คือหอกใหม่เนาะหรือ Holy นะ มันไม่ใช่ Holy Hollow นั่นแหละก็คือหอกนี้มันจะมี damage 15เนาะแล้วก็ ติด burn เอ้ย damage 15ติด burn อีก10ประมาณนั้น แล้วก็ทำลายโพสก็คือเกราะเราด้วย ถ้าเป็น skill ของมันเนาะ skill แรกจะเป็นการก็คือพุ่งไปเนาะซึ่งเราต้องเดินด้วยทำ damage 35เนาะตอนก็คือถ้าเรายืนอยู่เฉยๆมันจะเป็นการ นี่เนาะมันจะเป็นการชาร์จ ซึ่งมันจะทำให้ damage skill เราแรงขึ้นนี่ก็คือชาร์จ stack 1เนาะมันจะมีถึง 5 ซึ่ง stack 1ก็คือมันจะทำ damage ได้ 40 จากอันที่ไม่มี stack ก็คือมันจะเป็น 35 ต่อไปก็คือ stack 2เนาะ แล้วต่อไปก็คือ skill ของ2 stack เนาะ2 stack ก็จะทำ damage ประมาณ 50 เนาะโอเคไปเราไปดู stack 3 กันเลย ไป stack 3มันก็ทำ damage 50อีกแล้วเนาะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคไป stack 4เลย stack 4ผมไม่แน่ใจแต่ทำไมมันทำ50 damage อันนี้ผมเล็งไม่ผ่านหรือยังไง โอเคไป stack 5ก็ที่ดูมา stack 5น่าเป็น stack สูงสุดแล้ว และเราไม่สามารถ parry stack 5ได้ ผมว่า stack อื่นน่าจะ parry ได้แหละ ส่วน stack 5คือมัน parry ไม่ได้ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะทำให้เกราะของเราไอ post damage มันน้อยลงหรือเปล่า แต่ก็คือค่อนข้างใช้ยากเลยอาวุธนี้ โอเค ไปละ